สวัสดีครับเข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับสองพันยี่สิบนะครับ อ่า วันนี้นะครับมาให้ข้าวไก่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาดูอ่าคอกวัวนะครับคอกวัวของเรานะครับ ตอนนี้ยกเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยกเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ อ่า ใส่ คือนะครับใส่คือนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเสาหกแปดต้นนะครับเสาแปดต้นแล้วก็ ได้อยู่สามห้องนะครับได้อยู่สามห้องเรามาดูกันว่า ตอนนี้คอกวัวเราไปถึงไหนแล้วครับ หลังจากที่เราอ่า ถมที่นะครับถมที่อ่า อ่าถมที่ก็หมดดินไปประมาณอ่ายี่สิบนะครับยี่สิบดัมนะครับยี่สิบรถดัมนะครับ อ่าถมให้ เป็นหลังเต่านะครับให้นูนๆตรงกลางนะครับเดี๋ยวเรา จะเท เทพื้นนะครับเทพื้น เวลาแก้ปัญหาเวลาฝนตกนะครับ ที่ตรงที่ วัวเรานอนนะครับจะได้ไม่แฉะนะครับจะได้ไม่แฉะนี่ อันนี้ก็คือคอกไก่ครับนี่ครับข้างๆคอกไก่เลยนะครับ คอกไก่นี่เราก็จะมาเลี้ยงวัวกันนะครับ โครงการ หลังจากที่ เลี้ยงไก่นะครับแล้วก็ทำสวนไปด้วยนะครับทำสวนเราก็จะมี การเลี้ยงวัวนะครับการเลี้ยงวัวเพิ่มขึ้นนะครับนี่ครับ เสานะครับยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสาแปดต้นนะครับแปดต้น ได้อยู่สามห้องนะครับได้อยู่สามห้องนี่ นะครับ โอ้ยสวยเลยครับสวยเลยนี่ คอกเราก็จะทำแบบ ให้ดีๆหน่อยนะครับให้ดีๆหน่อย เวลาเราเอาวัวเอาควายมาเลี้ยงเขาก็จะได้สะดวกนะครับ จะได้สะดวก อ่า ตอนนี้ก็ทำได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ นี่ ก็ทำกันเองนะครับทำกันเอง พี่ๆน้องๆนะครับพี่ๆน้องๆก็ทำช่วยกันนะครับช่วยกัน นี่ รถอีแตนนะครับผมเอามาไว้ยกไม้นะครับ เอามาไว้ยกไม้เพราะว่าเราไม่มีบันไดนะครับเราก็ใช้รถอีแตนนะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ช่วยกันจับไม้นะครับคนละข้างนะครับนี่ ตอนนี้ใส่ไม้ ตรงหัวเสานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะงดก่อนนะครับจะงดก่อน จะงดก่อนเพราะว่า รอไม้นะครับรอไม้ตอนนี้เราสั่งไม้อยู่ไม้ยังไม่มาส่งนะครับ ไม้ยังไม่มาส่งแล้วก็ ไม้ที่ผมเอามาใส่นี้เป็นไม้สักนะครับไม้สัก เป็นไม้ที่สวนนะครับเป็นไม้ที่สวนเราจ้างอ่ะให้เขามาเลื่อยนะครับให้เขามาเลื่อย แต่ไม้ก็ยังไม่พอนะครับเราต้องไปสั่งที่ร้านไม้นะครับ ไปสั่งที่ร้านไม้ นะครับ พรุ่งนี้น่าจะ ทำกับพ่อสองคนนะครับแต่ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่จ้างให้ใครมาช่วยนะครับเราจะทำกันก่อนนะครับ ทำกันก่อนสักสอง สองคนกับพ่อนะครับ แต่ก็มีญาติญาตินะครับที่มาช่วยนะครับมาช่วยนี่ครับ นี่ สวยเลยนะครับ ยก ดินขึ้นอีกนะครับขึ้นอีกจากที่เล้าไก่เล้าไก่นี่ต่ำเกินนะครับต่ำเกินแต่ก่อนนี่เรา เอาดินเอาดินที่พื้นที่ปกตินะครับทำเล้าไก่นะครับเราไม่ได้คิดว่า เราจะมีโครงการที่จะเลี้ยงวัวเพิ่มนะครับเราก็เลยไม่ได้ถมที่นะครับไม่ได้ถมที่แต่ตอนนี้ เรา เจอปัญหาว่า เวลาฝนตกนะครับฝนตกน้ำที่ไหลมาจากที่สวนลำไยนะครับเป็นสวนของเราด้วยแล้วก็เป็นสวนของเพื่อนบ้านด้วยนะครับไหลมา ก็มา ตรง ท้ายนะครับตรงท้ายของเล้าไก่หรือว่าเล้าวัวของเราด้วยนะครับเป็นที่ต่ำนะครับน้ำก็จะเจิ่งนองนะครับเราก็เลย สั่งดินมาถมนะครับสั่งดินมาถมที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับเขามีดิน กระจ้างเข้ามายี่สิบดัมนะครับยี่สิบดัม นี่ครับ ทำเสร็จนะครับมุงหลังคาเสร็จเดี๋ยวเราก็เอา ซีแพคนะครับซีแพคมามาลงนะครับมาลง ลงตรงช่วงด้านในนะครับตรงช่วงที่เป็นห้องสามห้องนะครับ แล้วก็ออกมาจากชายคานิดนึงนะครับ เวลา วัวควายเรานอนนะครับเขาจะได้ไม่แฉะ นะครับเขาก็จะได้สะดวก นะครับวันนี้ก็ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ การทำ เล้าวัวหรือว่าคอกวัวนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมนะครับนี่ครับ ไก่ ไก่ออเดอร์ของเรานะครับ ออเดอร์ของเราก็อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่า ปีใหม่นะครับปีใหม่ออกสองรอบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรุษจีนนะครับตรุษจีนก็จะให้ออกอีกรอบหนึ่งนะครับให้ออกอีกรอบหนึ่งเพราะว่า วันนี้ผมก็ไปซื้ออาหารไก่รุ่นมาขุนเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลย ให้เขาโตให้ทัน ออกตรุษจีนนะครับนี่ นี่ไก่ก็สวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพิ่มอีกนะครับเพิ่มอีกนี่ครับผมก็ฝากติดตามอ่า ช่องเข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับสองพันยี่สิบก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าผมจะ หลังจากที่ งานหลักก็คือทำสวนลำไยนะครับทำสวนลำไย ทำ ทำสวนลำไยทำนานะครับแล้วก็ปลูกผักส่งแม่ค้านะครับ แล้วก็จะมีอาชีพเสริมก็คือ เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่หนึ่งโรงเรือนนะครับหนึ่งโรงเรือนแล้วก็ ต่อไปก็จะเลี้ยงวัวต่อนะครับเลี้ยงวัวต่อนี่ พอเราทำคอกวัวเสร็จนะครับ คอกวัวเสร็จ อ่า เราก็จะรดน้ำลำไยนะครับรดน้ำลำไยต่อเลยนะครับเพราะว่า ลำไยของเรา เริ่มที่จะ มีตาดอกเห็นเห็นดอกแล้วนะครับประมาณสอง สองถึงสามนิ้วแล้วนะครับ สองถึงสามนิ้วแล้วนะครับนี่ ช่างก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้ช่างก็เป็น หลานๆนะครับหลานๆอ่าหลานๆแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับที่เขามาช่วยนะครับ ที่เขามาช่วยนี่ครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวแวะมาดูคอกไก่ นิดนึงนะครับดูไก่ นี่ไก่ ไก่รุ่นนี้นะครับผมจะให้ออกตรุษจีนนะครับนี่ครับ ไก่รุ่นนี้ผมจะให้ออกตรุษจีนนี่ ใกล้จะถึงโลแล้วครับใกล้จะถึงโลละ พ่อค้าก็โทรมาตามทุกวันนะครับโทรมาตามทุกวันพ่อค้าที่มาซื้อกับผม สองสามเจ้านะครับโทรมาแล้วนะครับโทรมาจองแล้วนะครับนี่ นี่ ไก่ รุ่นนี้นะครับจะให้ออกตรุษจีนนะครับตรุษจีน ส่วนไก่ดำของเรานะครับไก่กระดูกดำของเราก็ นี่ครับ โตแล้วนะครับโตแล้ว อยู่อีกคอกหนึ่งนะครับอยู่อีกคอกหนึ่งเดี๋ยว ผมจะเปิดให้ดูนะครับ อยู่ในโรงเรือนเดียวกันนะครับแต่ผมจะแบ่งให้เขาอยู่อีก อยู่อีกสองห้องนะครับนี่ครับ นี่ ไก่กระดูกดำนะครับนี่ นะครับไก่กระดูกดำ อ่ารุ่นโลกว่านะครับรุ่นโลกว่านะครับพร้อมออกตลาดเหมือนกันนะครับพร้อมออกตลาดเหมือนกัน ใครที่ ชอบนะครับ ชอบกินทาน ไก่กระดูกดำนะครับก็ออเดอร์ได้นะครับออเดอร์ได้นี่ ครับผม ส่วน รุ่นเล็กนะครับรุ่นที่เป็นลูกเจี๊ยบนะครับ ผมก็แยกแม่ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อยู่ฝั่งทางนี้นะครับ อยู่ฝั่งทางนี้ ไก่ บ้านของผมจะแบ่งเป็นสองล็อกนะครับสองล็อกใหญ่ๆนี่อีกล็อกหนึ่งนะครับ นี่อีกล็อกหนึ่ง นี่ ล็อกหนึ่ง นี่ นะครับ รุ่นต่อไปก็คือรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้อ่ารุ่นประมาณสัก หนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้เยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขานอนกระจายกันครับนอนกระจายกันนี่ครับ รุ่นเล็กกว่ากำมือนะครับรุ่นเล็กกว่ากำมือก็มีนะครับผมจะแยกแม่แยกแยกแม่ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไม่แยกมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่อันนี้ก็ประมาณร้อยกว่าตัวนะครับรุ่นต่อไปเลยนะครับรุ่นต่อไป รุ่นต่อไปนี่ครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ คอกวัวนะครับคอกวัวแล้วก็ ไก่นะครับนี่ รุ่นเท่ากำมือนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับ อ่าเพราะเพราะผมจะแบ่งเป็นสองล็อกใหญ่ๆนะครับอ่าเพราะว่าพ่อพันธุ์เขา มีหลายตัวนะครับถ้าเอา ไปไว้ด้วยกันหมดอ่าเดี๋ยวเขาตีกันนะครับเดี๋ยวเขาตีกันผมก็เลยแยกนะครับแยก อ่า พ่อพันธุ์นะครับที่เขาคุ้นชินกันแล้วเขาไม่ตีกันแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงล็อกนี้นะครับล็อกใหญ่นี้ก็ สามตัวนะครับพ่อพันธุ์อยู่ล็อกนี้สามตัว อ่าแล้วก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นที่ไฟสีส้มๆนะครับมีพ่อพันธุ์อยู่สามตัวเหมือนกันนะครับเขาไม่ตีกันครับเพราะว่าอ่า เขา เห็นกันทุกวันนะครับเขาเห็นกันทุกวันเขาไม่ตีกันแล้วนะครับถ้าเอาพ่อมาจากที่อื่นนะครับเขาก็จะตีนะครับนี่ฮะ โอเคครับวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ การทำคอกวัวนะครับแล้วก็ ไก่รุ่นนะครับ พร้อมที่จะ ส่งก่อนตรุษจีนนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ